ครับสวัสดีครับ
รอครับรอนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน FC
ครับผม
อ่ะก็อยู่ที่บ้านเมรุตเนาะเมรุตนะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับผมที่ ยังไม่มีไฟเป็นของตัวเอง FC นะเลี้ยงลูก เลี้ยงเดี่ยวนะผม ซึ่งพวกเราได้มาทำ ฮะ อะไร นะครับผม เราก็ได้เดินสายไฟให้นะครับผมเพื่อ ไปขอมิเตอร์นะผมวันนี้ก็เดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยนี่สินะ เดินเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเรียบร้อยนะผม
ผ่าตัดติดขึ้นได้ไหมผ่าตัดไปเลยอายุ5
ก็
ขวบ
รอแค่ไปขอมิเตอร์จากการไฟฟ้าครับพรุ่งนี้นะ FC นะ เดินสายไฟจบเรียบร้อยทุกอย่างนะติดตั้ง ไฟ
เสียบไดน้ำก่อน
ก็มีทั้งหมด
ลองดูคุณแม่
4 หลอดครับ4 หลอด
เอามัน
ครับผม
ไม่หมุนบอก
อ่า
4 หลอดนะ4 หลอดนะครับผมก็มีตรงหน้าบ้าน1 หลอดนะ FC นะ พร้อมปลั๊กสวิตช์นะครับผมแล้วก็มี
ครับผม
ห้องโถงด้านใน1 หลอดพร้อมปลั๊กสวิตช์นี่จีนะนี่ครับผมฝั่งขวามือแล้วก็ห้องน้องนะครับน้องที่อยู่ในห้อง นอนน้องนะครับ1 หลอด1ปลั๊กนะ FC แล้วก็มีไฟตรงห้องน้ำจากที่ไม่เคยมีนะครับ มันอีกให้แล้วนะครับผมเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อเข้าห้องน้ำนะครับก็ขึ้นนะครับ นี่นะครับหลอดสว่างสวยนะ FC นะ นะครับผม พูดอะไรสักอย่าง
ครับก็
ดีใจป่ะ
ครับผม ผม
อะไร
ฮะ
<coughs> กดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
เฮ้ย
นี่เราก็ทำมี ราคาที่ช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับผมราคาให้นะครับก็เดิน
หืม น้องนะครับ
ก็ปกติคุณแม่จะใช้ระบบไฟ ของเพื่อนบ้านครับอยู่ตรงนั้นนะตรงคอกหมูนะครับผม แม่บอกว่าจะได้ ขอไฟใหม่นะครับผมเราก็เดินสายไฟในบ้านให้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปขอมิเตอร์ไปของตัวเองคราวนี้มีไฟเป็นของตัวเองนะครับผม
ครับผม อ่า อ่า
ส่วนไฟห้องน้ำนะครับผมมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะครับ
ครับ
อยู่ตรงข้างๆกับเอาเลยนะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะครับ
ครับ
เวลาเข้าน้ำกลางคืนก็เปิดปิดตรงนั้นได้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับ
เอาครับเดี๋ยวเลย
อืม
นะครับผม
แล้วจะไปแต่ซาตัว
พรุ่งนี้ไม่เกินพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ก็น่าจะได้มิเตอร์เป็นของตัวเองนะครับ
เตมวย
ครับ
สะมงโหน
สายไฟเดินให้เรียบร้อยถ้าตีเป็นราคาช่างก็
โอ้เจ้าดอกกัน
3,000 4,000 ได้อยู่นะครับผม
ครับ
ถ้าจ้างช่างนะ
ครับ
ก็ประมาณ 4,000 ประมาณ 4,000 5,000 นะครับผมประมาณ 4-5,000 แต่ตีเป็นราคาช่างนะ
ครับ
ที่เราทำเกี่ยวกับระบบไฟ
ครับ
นะครับผม
ครับ
เนาะ ครับผมนะถ้าตีช่าง 5,000 นะ
5,000
รวมทั้งเดินสายมีนแล้วก็
ในกันไปแล้วโอ้ละตาเนี่ยมาตั้งก็2-3 พันเลย
5,000 ไป
5,000เนอะ โอ้
เดินสายเมนก็พันสองพันแล้ว
เท่ากี้ละที่พี่กว่านี่ละ
ค่าแรงเออค่าแรง
ลง เท่าซักกี่ละซักต่อมุงดงไอ้ดึกกี่ละ
เออ เออดังสิ
7,000
สักอามยะอีเพลง
แบบ
นี่เราก็ทำให้ฟรีนะทำให้ฟรีครับช่วยเหลือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับคุณแม่และไม่รู้
ซัก ซักกำนันทองสวัสดิ์นี่เลยนะ
ครับ
เราก็ทำให้ฟรีนะผมฟรี ช่วยกันไปช่วยกันไปนะครับผม
เพิ่นก็เอาปลั๊กพ่วงมาตัวหนึ่งเนาะเอาปลั๊กพ่วงมาตัวหนึ่งเพื่อ
เราพอมีวิชามีช่างอยู่แล้วก็
ชาร์จไฟ เราจะเปิดไฟ
เลิก
อาสาทำให้นะครับผม
ว่า
ครับ
นอดไฟ
จะได้กินหาโทสัมเป็นยา
โอเค
เออ
นะฮะ
โอเค
มาประกาศ
ครับผม
เดี๋ยวเนาะ
สรุป
สรุป
เราทำครบทุกจุดก็คือหน้าบ้านมีหนึ่งหลอด
ไอ้เจ็บ ครบแล้ว เออ
ในห้องนอนของลูกสาวมีหนึ่งหลอด
เสียง กินอะไร
อืม
ส่วนในจุดที่คุณแม่นอนหนึ่งหลอด
อืม
ห้องน้ำกับห้องครัวใช้หลอดเดียวกัน
อืมได้อยู่
เพราะว่าผมทำระหว่างห้องน้ำกับห้องครัวไว้อยู่
เจอเรื่องอะไรรถ
เนาะ
เดี๋ยวพิจารณาที่มัน
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
มาคุณแม่ออกมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ซื้ออุปกรณ์เป็น
อู้กว่าตัว นี่เราเคยพูดทุ่งอยู่จ้ะมาอะไรรถ
สภาพให้นะครับ นี่เป็นไอ้มองเงินนะครับเงินให้คุณนะครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยเนี่ย ขอบคุณเจ๊
ขอบคุณนะ
ไปเดี๋ยวให้คุณแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะมีมิเตอร์เป็นของตัวเองแล้ว <laughs> มีมิเตอร์ของตัวเองแล้วต่อไปไม่ต้องไปขอใช้คนอื่นแล้วนะครับผม
โอเคนะทุกท่าน
เออนั่นแหละ
เราก็ ขออนุญาตส่งมอบเนาะ
สมมอบเลย
มอบ
ส่งมอบ
อืม
ระบบเดินไฟใหม่ทั้งหมดเนาะ
ครับผม
นับตั้งแต่นู่นนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับ
แต่ตีราคาค่าแรงก็หลายพันอยู่ค่าจ้าง
หลายพันอยู่ ค่าช่างนะ ปกติเขาจ้างก็ประมาณ 2-3 พันได้อยู่
เออ
อันนี้เรามาทำจิตอาสาทำให้คุณแม่
ช่ วยกันไป
3,000 ในรองลี่
ฟรี
ค่ะ
แล้ว
เรา
ก็ไม่มีอะไรก็จะขอขอบคุณจิตอาสาและผู้ใหญ่
ๆครับผม
ครับผม
ใจดีทุกท่านที่มอบ ความสุขและความที่มาเป็นนี่ให้บ้านนี้ได้มีมอบเป็นของตัวเอง
แสงสว่าง
โอ้
ครับผม
ค่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้มอบผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะคะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรขอให้ พบแต่ความสุขและความเจริญด้วยค่ะขอให้ร่างๆรวยๆขอให้มีเงินเฮงๆต่อไปค่ะ
ครับผม
ขอให้ ที่จิตอาสาก็
ครับผม
ขอให้ อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้
ครับ
มีงานขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวยๆต่อไปค่ะขอให้ทีมงานทำแบบนี้ต่อไปค่ะ
กำลังมอบจิตอาสากำลังมอบดง มอบไข่
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
แต่เราขอบ้าง
เออ
<laughs>
ฮะ
เออ
เราขอบ้าง
ค่ะ
สิ่งที่เราผม
อืม
เออสมอ
ขอจากอันคุณแม่แล้วก็ชาวบ้านในละแวกนี้เนาะผมขอ
เฮ้ยหยุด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 
หยุดหยุดอย่าร้องอย่าร้องลูก
ห้ามเฮียม
อย่าให้อย่าให้
โอ้ยอาย
นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะบอก สิ่งที่เราอยากให้ชาวบ้านแล้วก็คุณแม่เนาะคุณแม่เนี่ยเป็นอสมด้วยนะ
เออเออ
นะครับ
อาสาสมัคร
แล้วก็อยากให้คุณแม่เนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ช่วยประชาสัมพันธ์ก็คือบอกให้
อืม
ชาวบ้านเนี่ยเขากดติดตามแล้วก็ดูคลิปให้พวกผมหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเขียนให้เนาะว่าชื่อช่องอะไรบ้าง
โดนนะคือ
เออ
เวลามีคนถามว่าเอ้ยผู้ใดมาเฮ็ดไฟให้
มีโทรศัพท์ไอ้โลนโดนโลนมันซื้อ
นี่เด้อซื้อซองนี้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 
ได้ไหมเลย
ค่ะ
เออ
ให้คุณแม่ประกาศอัน
นะ
แบบบอกต่อ
ค่ะ
ครับผม
ให้ช่วยกันดูพวกผมจะได้มีกำลังใจไปช่วยหลังต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ยังบ่
ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวจะไปบอกถ้าจะไปประชุมอสมก็จะ บอกเขาให้ติดตามพวกพี่ๆค่ะดูติดตามแล้วก็ดูให้พวกพี่ได้กำลังใจไปทำต่อ
โอเค
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ครับพวกผมก็จะได้มีแห้งเนาะไปเฮ็ดต่อเนาะ
ค่ะ
อืม
เวลาเขาถามว่าติดต่ออยากดูทางไหนก็จะบอกเขาบอกว่าติดต่อทาง YouTube
ครับผม
ค่ะ Channel
อืม
ของคนไทโซ่
นี่
เอ
ทางโพธิค่ะ
อ
บ่าวไทโซ่
เออ
ค่ะ
ในโพธิ
ค่ะ
เออ
แล้วก็อันนี้ DailyLife แล้วก็คนบ้าเห็ด
อันนี้ อันนี้กษัตริย์ Channel
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อช่องให้
ค่ะ
นะให้คุณแม่ฝากประชาสัมพันธ์เนาะ
ค่ะ
นะ
ไอ้เกรเลยโอ้ขี้ได้แล้ว
เออเอาแม่เชื่อ
เอาเฮ้ย
ไม่ไม่สมมติให้เนาะ
ทางโน้นก็ขี้
โอเค
โอ้
แตกนะทุกท่าน
โอเคแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผมที่
ครับผม ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ
อาจจะเป็นการส่งมอบที่
รวมด้วย
ที่เข้า
แบบไม่รู้เสียง
ช่วยกัน
มาดู
อะไรเป็นเสียงอะไร
ครับไปเลย
ก็บ๊ายบายครับผม
เราทำการ